สวัสดีนะทุกคน ตอนแรกเมื่อวานบอกว่าจะมีไลฟ์ของพอดีน่านะทุกคน แต่ว่าไม่มีนะ เปลี่ยนมาเป็นวันนี้แทนนะทุกคน บ่ายโมงครึ่งนะทุกคน ไลฟ์ที่ TikTok นะ บอกว่าเป็นไลฟ์พิเศษด้วย สงสัยจะมีกิจกรรมให้ทำนะทุกคน แล้ว CEO ไนล่าก็พร้อมที่จะไลฟ์แล้ว กลับมาอยู่บ้านพ่อเราด้วยนะทุกคน แล้วเมื่อคืนคุณเขาดูสแลมดังด้วย ชอบซากุระงิเหมือนเราด้วยนะ เท่มากๆเลยนะทุกคน แล้วเมื่อคืนก็มีบอลด้วย แมนยูชนะนะ คุณเขาดีใจมากเข้าชิงด้วย เดี๋ยวเราไปดูไลฟ์กันนะทุกคน
สวัสดีครับน้องๆทุกคน เข้าชิงนะครับน้องๆเข้าใจปะคนดู0 คน สวัสดีครับ เข้าใจคำว่าเข้าชิงป่ะน้องๆโอ้ยลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยโอ้ยเสียวจริงผมเมื่อกี้โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีกับแฟนแมนยูทุกคนนะครับสวัสดีครับเข้าชิงอ่ะน้องๆเข้าใจป่ะเข้าใจคำว่าลุ้นแชมป์ป่ะลุ้น double แชมป์อ่ะเข้าใจป่ะเกือบไม่รอดครับเสียวมากไบรตันเล่นดีไบรตันเล่นดีจัดเลยอะโอ้โหตอนลูกโทษตอนที่แบบว่าไบรตันยิงเข้าไป5 ลูกอะผมแบบโอ้โหแม่งตกแน่แมนยูเสียววาบเสียววาบลุ้นจัดครับลุ้นจัดลุ้นทุกวินาทีโหแต่ลินเดเลิฟยิงดีจริงยิงดีจริงถ้าไอ้ซอนลี่มาร์ยิงไม่ออกก็ DKR แม่งเซฟไม่ได้อะผมว่าพูดจริงใจผมนี่เต้นตุ๊บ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 เลยดูผ่านมือถือไงมือนี่เปียกแบบเปียกมากอะโอ้ยเสียวทั้งเกมครับไบรตันเล่นดีมากเราก็ไม่ใช่ว่าเล่นดีกว่าเขานะไบรตันอะพูดจริงทำไมไบรตันไม่ส่งมิโตมะลงมายิงวะ 1,000 คนนะครับสวัสดีครับเจอแมนซิซะด้วยไม่เป็นไรแพ้รอบชิงก็ยังดีอย่างน้อยก็ได้เข้าชิงนะครับ4แชมป์ไม่ทันแล้วอะดิตกไปแล้วดิยูฟ่าครับแม่งอ่อนใช่ไหมลุ้นเยี่ยวเหนียวครับคุณจรินครับสวัสดีครับแมนซีตบฮาแลนด์นอนยิ้มอยู่ เฮ้ยก็ไม่แน่บอลลูกกลมๆใช่ไหมล่ะ บอลถ้วยบอลนัดเดียวอะ แมนซีเราก็เคยชนะมาแล้ว 2-1 ไง ใจสั่นครับผมตื่นเลย สวัสดีครับทุกคนครับเหนื่อยครับรอบชิงบอกเลย โหแต่ไบรตันก็เล่นดี ไบรตันเล่นดีจัดแต่อย่างน้อยเราก็ได้ดูแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์รอบชิงนะครับทุกคนถูกเปล่า ใช่ไหมครับ ไม่ได้มาไลฟ์นานนะครับก็ตอนแรกกะว่าถ้าเกิดแมนยูไม่ชนะก็ไม่ไลฟ์แล้ว นี่เห็นชนะไง เฮ้ยไบรตันเล่นดีนะ ไบรตันเนี่ยไม่ใช่แบบว่าไบรตันสมัยก่อนนะตอนนี้ไบรตันแม่งเก่งมากนะตอนนี้ ทีมเวิร์คเขาดีมากนะไบรตันอะ ไบรตันเก่งจริง ไบรตันไม่ได้อ่อนเว้ย ไบรตันอะ ชนะแมนยู ฤดูกาลอะตอนเริ่มฤดูกาลก็ชนะแมนยู ชนะลิเวอร์พูลอะเอาเอฟเอคัพอะตบลิเวอร์พูลอะแม่งโหดนะเว้ยไบรตันอะ คุณออยบอกเกือบจิตสวัสดีครับ พี่อูสวัสดีครับพี่อูครับพี่อูครับไม่เจอเลย กรรมการโหดเกิน กรรมการนี่เป่าไม่เข้าข้างแมนยูเลยอะ ลูกนั้นอะแรดฟอร์ดแม่งจะหลุดอยู่แล้วเป่าแรดฟอร์ดฟาวเฉย มายินดีกับแฟนผีทุกคนนะครับ ไบรตันเก่งมาก มันไม่ได้หมูนะไบรตันมันเก่งนะเว้ย ไบรตันตอนนี้แม่งผมว่า ไอ้เหี้ยผมว่าพอๆกับสเปอร์อะถ้าผมมองไบรตันตอนนี้ผมว่ากับสเปอร์พอๆกันอะไบรตันอะ กรรมการจังไรมากครับกรรมการแม่งเป่าเหี้ยไม่รู้ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอบชิงเดี๋ยวมาไลฟ์กันนะครับทุกคนครับ มาแสดงความยินดีกับแฟนแมนยูเฉยๆนะครับ เอาล่ะครับคุณพีรพงษ์ปีชาบอกว่า นัดชิงครั้งแรกในประวัติศาสตร์แมนซิตี้กับแมนยู 6-3ยังจำได้บ่ เขาก็แพ้เราแมนซี่เขาก็แพ้เรา แต่ผมว่ามิโตมะแม่งเลี้ยงไม่ผ่านวันบิซาก้านะ ถ้าผมมองอะ ผมว่าวันบิซาก้าเอาอยู่นะกับมิโตมะ ถ้าผมมองอะแต่ทีมเวิร์กไบรตันดีจริงผมว่าไบรตันถ้าเกิดมีกองหน้าแม่งชนะแล้ว กองหน้าวันเนี้ยของเขาเบอร์3นะกองหน้าไบรตันวันเนี้ยสเปอร์ไม่ไหวแล้ว ครึ่งแรกโดน5ลูกอ่ะผมไม่ได้ดูอ่ะไม่รู้เป็นไงมั่ง สรุปผลหน่อยก็แมนยูนะครับชนะนะครับโดนลูกโทษนะครับใช่ไหมไนล่า ใช่ไหมไนล่า FC ใครที่เลี้ยงหมานะฝากอุดหนุนหน่อยนะครับอาหารสุนัขนะครับพอตีน่านะครับ ไนล่าเป็นเจ้าของนะครับฝากหน่อยนะครับ แต่ว่าเวคอร์สเขายิงลูกโทษก็ไม่พลาดเขายิงลูกโทษเข้าตั้งแต่นี่แล้ว บอลโลกอ่ะ บอลโลกเขาก็ยิงเข้า ก็แมนยูก็เข้าชิงกับแมนซิตี้นะครับเข้าชิงกับแมนซิตี้ชนะลูกโทษไป7-6นะครับขอบคุณคุณทัศนีนะครับ นิวคาสเซิลแม่งก็โหดปีนี้ นิวคาสเซิลเอย ไบรตันเอยโหดจริง โหดมากสเปอร์มันหนักมากตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับมันอ่ะผมไม่ได้ดูเลยอ่ะ มันแย่จริงอ่ะสงสารแฮร์รี่เคนอ่ะ แฮร์รี่เคนนี่เป็นนักบอลที่เก่งมากนะแต่ไม่เคยได้แชมป์อะไรกับเขาเลย อยากให้ย้ายมาอยู่แมนยูอ่ะ พูดจริง โอ้ย ในน่ารักขอบคุณพี่อูครับ ชิงวันไหนอะลอง search Google เลย ลอง search Google เลยถ้าจะไม่ผิด2 เดือน 6ป่ะ1 เดือน 6 2 เดือน 6อะไรประมาณนี้ผมว่า อยากบินไปดูเลยอะ บินไปดูดีกว่า รีบไปทำวีซ่าก่อน อยากบินไปดูเลยอะตอนแรกอะผมจะจองตั๋วแล้วตอนแรกจะจองตั๋วรอบชิงรอแล้วเพราะว่าเห็นเจอนี่ไงไบรตันไงแล้วก็รุ่นน้องที่จองตั๋วบอกว่า ไม่ต้องรีบจองก็ได้กลัวไม่ผ่านไบรตันไง แต่ดีแล้วที่ยังไม่จองไม่งั้นนะโอ้โหเยี่ยวเหนียวสุดๆอะตอนลูกโทษอะ แม็กควายพอก่อนเถอะแม็กควายอะพูดจริง แม็กควายแม่งไม่ไหว อ๋อ3 มิถุนายนนะครับขอบคุณคุณแอร์มากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ3 มิถุนายนนะครับ โอเคก็มาแสดงความยินดีกับ แฟนผีทุกคนนะครับเข้าชิงแล้วนะครับก็ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผม โอเคกูได้นะจ๊ะ